ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ยามนี้เฉินเซี่ยงถูกผนึกมาสี่ปีแล้วแต่ยังไม่มีผู้ใดมาช่วยเหลือเรื่องนี้นับว่าเหนือความคาดหมายของวิหารเพลิงพระเจ้าพวกมันคิดว่าหากเฉินเซี่ยงถูกจับตัวสหายของเฉินเซี่ยงต้องเร่งมาช่วยในทันที วิหารเพลิงพระเจ้าคาดการผิดไปพวกมันไม่เข้าใจถึงความคิดของเฉินเซี่ยงและเหล่าสหายหากเฉินเซี่ยงยังไม่สามารถหาวิธีแก้ปัญหาได้และเหล่าสหายเร่งมุ่งหน้ามาช่วย นั่นเท่ากับเพิ่มภาระให้เฉินเซี่ยงและยังถูกจับเป็นตัวประกัน เมื่อหลายเดือนก่อนวิหารเพลิงพระเจ้าได้ประกาศว่าจะผนึกเฉินเซี่ยงถาวรทั้งได้ประกาศว่าเฉินเซี่ยงที่ถูกผนึกอยู่ภายในไม่สามารถดูดซาบปราณได้หากยิ่งถูกผนึกอยู่นานทรัพยากรที่มีก็จะถูกใช้จนหมด จากนั้นจะทำให้พลังของเฉินเซี่ยงถดถอย เดิมทีคำประกาศเหล่านั้นเพื่อข่มขู่เหล่าสหายของเฉินเซี่ยงให้พวกเขาเร่งมาช่วย แต่สิ่งที่วิหารเพลิงพระเจ้าไม่รู้คือเหล่าสหายของเฉินเซี่ยงทราบดีว่าทรัพยากรและเม็ดยาที่เฉินเซี่ยงมีนั้นไม่มีทางหมด ต่อให้วิหารเพลิงพระเจ้าทำอย่างที่พวกมันกล่าวจริงทรัพยากรของเฉินเซี่ยงก็ไม่มีทางหมดอยู่ดี แม้เฉินเซี่ยงจะถูกวิหารเพลิงพระเจ้าผนึกมาแล้วสี่ปีแต่เหล่าผู้อาวุโสใหญ่ยังคงไม่มาช่วย ทำให้ขุมกำลังขนาดใหญ่จำนวนมากคิดว่าเฉินเซี่ยงอาจต้องถูกผนึกอีกนาน ดังนั้นพวกมันจึงจะฉวยโอกาสนี้เพื่อลงมือกับเฉินวูแผ่นดินใหญ่ เฉินวูแผ่นดินใหญ่ในยามนี้ไม่ได้เป็นแผ่นดินใหญ่อีกต่อไปเพราะพื้นที่ทะเลได้หายไปในช่วงที่แดนสวรรค์ชั้นสิบวิวัฒนาการดังนั้นผู้คนจึงเรียกขานเฉินวูแผ่นดินใหญ่ว่าเป็นดินแดนแห่งพระเจ้าในอนาคตทั้งยังมีข่าวลือออกไปว่าสายแร่มังกรแห่งที่สองจะถือกำเนิดขึ้นที่เฉินวูแผ่นดินใหญ่แห่งนี้ เฉินเซี่ยงทราบอยู่แล้วว่าเฉินวูแผ่นดินใหญ่ไม่ธรรมดาไม่เช่นนั้นดาบมังกรครามสังหารปีศาจและอาวุธแห่งสัตว์เทพทั้งสี่ชิ้นอื่นๆคงไม่ปรากฏที่นี่และยังมีเรื่องที่น่าแปลกใจกว่านั้นคือโลกธรรมดาสามัญที่ถือกำเนิดได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยและไม่ปรากฏจวบจนถึงปัจจุบัน ก่อนหน้านี้หวังเจียนเทียนซูเหมยเหยาและเป่ยยุยุได้บอกเฉินเซี่ยงแล้วว่าโลกธรรมดาสามัญจะกลับมาทั้งสามรู้ว่าเหตุใดโลกฝั่งนั้นถึงหายไปแต่ไม่ยอมบอกนั่นทำให้เฉินเซี่ยงเดาว่าเรื่องคงเลวร้ายมากบางทีโลกธรรมดาสามัญอาจไม่กลับมาอีกเลย ขุมกำลังบางแห่งเตรียมตัวจู่โจมเฉินวูแผ่นดินใหญ่ข่าวนี้แพร่ออกมาอย่างรวดเร็วราวกับมีคนแอบเปิดเผยความลับเพื่อดูปฏิกิริยาของเฉินวูแผ่นดินใหญ่แต่เรื่องเข้าจู่โจมเมื่อไหร่นั้นยังไม่ทราบเวลาที่แน่นอน หากไม่มีผู้เชี่ยวชาญอย่างเซียนจวินหรือเซียนหวางเข้าร่วมการจู่โจมเฉินวูแผ่นดินใหญ่จะไม่เผชิญกับแรงกดดันมากนักเฉินวูแผ่นดินใหญ่ไม่เคยคิดละหลวมเช่นนั้นพวกเขาจะคิดอยู่เสมอว่าผู้ที่จะเข้าจู่โจมนั้นแข็งแกร่งจึงได้ตระเตรียมแผนการที่จะรับมือกับสถานการณ์นั้นไว้ ผู้เชี่ยวชาญของเฉินวูแผ่นดินใหญ่ไม่รอความช่วยเหลือจากภายนอกขุมกำลังใหญ่ดั้งเดิมที่คุ้มครองตนอยู่อย่างนิกายสยบมังกรและนิกายเสียงสวรรค์ก็ประสบปัญหาทำให้ขาดความคุ้มกันจากทั้งสองฝ่าย อีกด้าน สถานที่จัดงานชุมนุมน้ำแข็งโบราณเมื่อสี่ปีที่แล้วได้มีชายชราผู้หนึ่งยืนจับจ้องสิ่งก่อสร้างขนาดยักษ์ย้ายที่ผนึกเฉินเซี่ยงเอาไว้ ชายชราผู้นี้สวมหมวกไม้ไผ่แต่งกายธรรมดาสามัญแววตาหมองเศร้าราวกับเหนื่อยอ่อนอย่างที่สุด สถานการณ์ยังไม่ร้ายแรงนักอย่างน้อยเหล่าตาเฒ่าของวิหารเพลิงพระเจ้าก็ยังไม่กล้าลงมือหรือพวกมันอาจจะกลัวแผนการของเฉินเซี่ยง ชายชรากล่าวในใจแล้วยิ้มพลางส่ายหน้า ทันใดนั้นชายชรากลับขมวดคิ้วและแผ่พลังวิญญาณที่ทรงพลังไปยังสถานที่ที่ผนึกเฉินเซี่ยงไว้ เฉินเซี่ยง เจ้าที่อยู่ภายในนั้นเป็นยังไงบ้าง เฉินเซี่ยงที่กำลังปรุงยาได้ยินเสียงที่แผ่วเบาจึงลอบตกใจขึ้น ท่านคือ เฉินเซี่ยงประหลาดใจจนเกือบเผลอตะโกน ผู้อาวุโสต้วน ท่านยังมีชีวิตอยู่ ดีจริงๆเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างตื่นเต้น เสียงที่กล่าวกับเขาเป็นเสียงเดียวกันกับผู้ที่อยู่นรกแห่งสายฟ้าสวรรค์ผู้ที่เข้าไปยังมิติปั่นป่วนต้วนชงผู้นำแห่งตระกูลต้วนตาของต้วนซานฉางผู้ไม่ธรรมดาผู้ที่ต่อสู้กับผู้นำของดินแดนจันทราม่วงศักดิ์ผู้ที่มีทักษะการจู่โจมที่โหดเหี้ยมจนทำให้เฉินเซี่ยงยังหวาดกลัวมาจนถึงทุกวันนี้ ต้วนชงต้องใช้สัมผัสเทพที่ทรงพลังเพื่อจะพูดคุยกับเฉินเซี่ยงห้าห้าห้า เจ้าเด็กน้อยอยู่ในนั้นเจ้าคงเริงร่าเบิกบานไม่น้อย ทำนองนั้น ผู้อาวุโสต้วนขอท่านช่วยข้าเร่งแจ้งข่าวเหล่าสหายข้าว่าไม่ต้องมาช่วยข้า บอกให้พวกเขาอยู่เฉยๆเพราะหลังจากผ่านไปสิบปีวิหารเพลิงพระเจ้าจะลงมือพวกมันคิดจะยึดครองแดนสวรรค์ชั้นสิบและเมื่อถึงยามนั้น ต้วนชงปวดหัวก่อนจะเร่งถอนสัมผัสเทพกลับมาทันที ชายชราเจอการจู่โจมที่ทรงพลังจากข่ายพลังนอกจากนี้เสียงที่เฉินเซี่ยงส่งมาก็เบามาก แต่ชายชรายังได้ยินอย่างชัดเจน ต้วนชงสามารถหาวิธีกลับออกมาจากมิติปั่นป่วนได้นั่นหมายความว่าความแข็งแกร่งของชายชราต้องเพิ่มพูนแต่ด้วยความแข็งแกร่งของชายชราตอนนี้ยังไม่อาจช่วยเหลือเฉินเซี่ยงได้ชายชราต้องยอมแพ้อย่างไม่เต็มใจและเร่งมุ่งหน้าไปยังเมืองสยบมังกร ผู้อาวุโสต้วนยังมีชีวิตอยู่ เฉินเซี่ยงดีใจเป็นอย่างมากเมื่อครั้งที่อยู่ในนรกแห่งสายฟ้าสวรรค์ต้วนชงช่วยเหลือเขาไว้มากทำให้เขาได้รับทักษะสังหารจิตวิญญาณเขามั่นใจว่าชายชราต้องเร่งมุ่งหน้าไปยังนิกายสยบมังกรเมื่อมีผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังอย่างชายชราคอยสั่งการที่นั่นบางทีสถานการณ์อาจจะดีมากขึ้นที่สำคัญชายชรายังสามารถเรียกคนของตระกูลต้วนทั้งตระกูลได้แม้ตระกูลต้วนจะมีคนอยู่ไม่มากแต่พวกเขาก็แข็งแกร่งจนทำให้ขุมกำลังโบราณหลายแห่งหวาดกลัว ตระกูลต้วนคือหนึ่งในขุมกำลังจำนวนน้อยที่ติดตามเจ้าแห่งจักรพรรดิและสามารถอยู่รอดมาจนถึงปัจจุบันการที่จะเอาตัวรอดมาจึงถึงยุคนี้ได้ถือว่าไม่ง่าย ยังเหลือเวลาอีกหกปีให้เจ้าบ่มเพาะ แม้สุดยอดเม็ดหยาบปราณเทพจะดีแต่ข้าว่าต่อให้เจ้าสกัดกลั่นเม็ดหยาบปราณเทพด้วยสมุนไพรสองหมื่นชุดก็ไม่อาจทำให้เจ้าทะลวงระดับได้ ซูเหมยเหยากล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนอันธพาลน้อยเจ้าสมควรทราบว่าพี่เมิ่งเอ๋อของเจ้าก็ติดอยู่ในระดับนี้เป็นเวลานานและไม่ใช่แค่นางที่เป็นเช่นนั้นผู้เชี่ยวชาญจำนวนไม่น้อยก็เป็น เฉินเซี่ยงพยักหน้าเขารู้แล้วว่าการบรรลุสู่นิพพานที่เจ็ดเป็นเรื่องที่ยากมากและเขายังสัมผัสได้ว่าความทุกข์ตรมแห่งนิพพานที่จะตามมาก็จะยิ่งน่าสะพรึงกลัวขึ้นมาก พี่เหมยเหยาข้าควรทำยังไงดี เฉินเซี่ยงหมดหนทางแม้เขาจะมีสมุนไพรระดับสูงมากมายรวมถึงสมุนไพรมังกรศักดิ์สิทธิ์แต่เขายังไม่สามารถใช้มันได้หากฝืนกินเข้าไปก็รังแต่จะรนหาที่ตายส่วนสมุนไพรระดับสวรรค์เขาต้องสกัดกลั่นให้เป็นเม็ดยาแม้จะได้ผลแต่อาจไม่ชัดเจน ยามนี้เฉินเซี่ยงต้องฝึกฝนการสกัดเล่นกัดเด่นยาสวรรค์แต่เขาต้องเข้าใจทักษะจำลองการสกัดกลั่นให้ดีก่อนมิเช่นนั้นก็ไม่อาจสกัดกลั่นได้สำเร็จหรือต่อให้สกัดกลั่นได้สำเร็จก็ต้องใช้เวลานานทั้งยังไม่เหมาะกับสภาพแวดล้อมเช่นนี้ ซูเหมยเหยาครุ่นคิดก่อนกล่าวน้ำแข็งโบราณ เจ้ามีน้ำแข็งโบราณไม่ใช่เหรอ ก่อนหน้านี้เจ้าเคยนำผลึกทรายของมันสกัดกลั่นเม็ดยาจนเกือบทำลายทั้งเมืองแต่น้ำแข็งโบราณเหล่านั้นล้วนเป็นน้ำแข็งโบราณด้อยค่า ยามนี้เจ้ามีน้ำแข็งโบราณระดับสูงมากมายหากเจ้าถอนพลังออกมาจากน้ำแข็งโบราณได้บางทีสุดยอดเม็ดยาปราณเทพอาจเทียบกับน้ำแข็งโบราณไม่ติด ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงก็เคยคิดแต่เขากลัวจะเสียเวลาโดยใช่เหตุ อันธพาลน้อยเจ้ายังเหลือกล่องสมบัติอีกสองกล่องหากเจ้าเริ่มเรียนรู้น้ำแข็งโบราณที่มีบางทีนอกจากเจ้าจะเพิ่มพูนความแข็งแกร่งของตนได้แล้ว เจ้ายังจะถ่ายพลังงานให้ฝักกระบี่มังกรน้ำแข็งได้ด้วยถ้าเป็นเช่นนั้นเจ้าจะสามารถเปิดกล่องสมบัติในนั้นอาจมีสิ่งที่จะช่วยให้เจ้าออกไปจากที่นี่ได้ ซูเหมยเหยารู้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังกำลังกวนนั่นเพราะของเวลาของเขากระชั้นมากแล้วเขาไม่อาจเสียเวลาได้อีก ถ้าสองวิธีที่ข้าบอกเจ้าไม่ได้ผลก็คงเหลือวิธีสุดท้ายนั่นคือเจ้าทำพันธสัญญากับเหรียญเพลิงปั่นป่วนทั้งหมด ข้าเชื่อว่านอกจากจะชักนำวังปีศาจเก้าสวรรค์มาแล้วพลังของเจ้าก็จะเพิ่มพูน เหรียญเพลิงปั่นป่วนคือไพ่ตายของเฉินเซี่ยงก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงก็คิดใช้มันเพื่อออกไปและด้วยมันเป็นวิธีเดียวที่จะสังหารเซียนหวางได้เฉินเซี่ยงจะไม่ผสานกับมันทั้งหมดแต่การทำเช่นนี้ก็ถือว่าเสี่ยงเพราะหากผสานกับเหรียญเพลิงปั่นป่วนทั้งหมดแล้วไม่เกิดประโยชน์นั่นย่อมเสียเปล่า เฉินเซี่ยงขบคิดพลางกล่าวไม่ได้ ถึงมันจะเป็นวิธีออกไปข้างนอกแต่ข้าจะไม่ทำยังมีอีกทางเลือกที่ดีกว่า และข้าทำได้ เจ้าไม่ต้องเลือกวิธีที่ข้าบอกเจ้าควรทราบว่าการจะออกไปข้างนอกนั่นด้วยวิธีข้ามผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานที่เจ็ดย่อมดีกว่า ซูเหมยเหยากล่าว เฉินเซี่ยงเคยมีประสบการณ์กับการที่พลังของน้ำแข็งโบราณปะทุหลังจากการสกัดกลั่นมาแล้วซูเหมยเหยาทราบเรื่องนี้ดี ดังนั้นนางจึงมั่นใจว่าหากเฉินเซี่ยงคุมพลังของน้ำแข็งโบราณเหล่านั้นได้เขาก็จะทะลวงจุดตีบตันได้ เฉินเซี่ยงมีน้ำแข็งโบราณคุณภาพสูงจำนวนมากหากสกัดกลั่นพวกมันได้สำเร็จก็จะสามารถระเบิดพลังที่น่าเกรงขามได้ ก่อนหน้านี้ที่เฉินเซี่ยงแผ่พลังเทพเข้าไปในศิลาแห่งการรู้แจ้งเขาสัมผัสได้ว่าในน้ำแข็งโบราณมีพลังทำลายล้างที่รุนแรงถูกผนึกเอาไว้หากเขาสามารถสกัดกลั่นน้ำแข็งโบราณจำนวนมากให้กลายเป็นเม็ดยาได้บางทีการปะทุของน้ำแข็งโบราณที่อัดแน่นอยู่ภายในเม็ดยาอาจทำให้เขาออกไปจากที่นี่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นหากพลังที่รุนแรงปะทุเขาก็ไม่มีที่ให้หลบซ่อนเช่นกันวิธีการนี้จึงไม่ดีนักสิ่งที่เขาทำได้มีเพียงการถอนเอาพลังที่บริสุทธิ์ที่สุดของน้ำแข็งโบราณออกมา จากนั้นสกัดกลั่นสกัดกลั่นให้เป็นเม็ดยาแล้วกินมันเพื่อเพิ่มพูนพลังวิธีนี้จะทำให้เขาชักนำความทุกข์ตรมแห่งนิพพานได้ พวกมันไม่ได้ส่งคนมาดูเจ้าทุกวันพวกมันมั่นใจว่าผนึกเจ้าได้ ดังนั้นเจ้าไม่ต้องกังวลว่าพวกมันจะแอบดู หลงเสวียอีกล่าวนางเฝ้าระวังให้เฉินเซี่ยงอยู่เสมอหากมีความผันผวนของพลังที่เกิดจากคนอื่นนางจะสัมผัสได้ทันที หากผู้อื่นต้องการดูสถานการณ์ภายในคนผู้นั้นต้องแผ่สัมผัสเทพเข้ามาและทำให้พลังของผนึกอ่อนลงแต่แน่นอนว่าพวกมันจะไม่ทำแบบนั้นเพราะกลัวว่าเฉินเซี่ยงจะหนีไปได้ ดังนั้นพวกมันจึงเลือกเฝ้าระวังเฉินเซี่ยงอยู่ภายนอก เฉินเซี่ยงนำผลึกทรายของน้ำแข็งโบราณมังกรทองออกมาน้ำแข็งโบราณมังกรทองมีขนาดใหญ่จำนวนผลึกทรายของมันจึงมากทั้งยังมีคุณภาพสูงหากจะสกัดกลั่นให้เป็นเม็ดยาเขาจะทำให้มันทรงอานุภาพมากกว่าครั้งที่สกัดกลั่นที่เมืองสายฟ้าสวรรค์ ยามนี้เฉินเซี่ยงไม่กล้าสกัดกลั่นน้ำแข็งโบราณคราวละมากๆเพราะหากเขาควบคุมไม่อยู่ก็อาจส่งกระทบกับตัวเขาเอง ต้องเก็บน้ำแข็งโบราณมังกรทองไว้ก่อน เฉินเซี่ยงไม่อยากใช้ผลึกทรายคุณภาพสูงตั้งแต่แรกเขาจะลองสกัดกลั่นด้วยน้ำแข็งโบราณคุณภาพต่ำก่อน เฉินเฉินเซี่ยงน้ำผลึกทรายของน้ำแข็งโบราณที่ได้มาจากศาลาปีศาจสวรรค์ใส่ลงไปในเตาปรุงยา จากนั้นนำเอาศิลาแห่งการรู้แจ้งออกมาเพราะมันจะช่วยให้เขาเผาผลึกทรายและแปรเปลี่ยนให้พวกมันกลายเป็นหมอกปราณผสานเข้าด้วยกันง่ายขึ้น ผลึกทรายเปล่งแสงทั่วเตาปรุงยามังกรเพลิงเฉินเซี่ยงยังไม่ได้ถ่ายเพลิงเข้าไปในเตา แต่เหตุที่ผลึกทรายเรืองแสงเพราะมันสั่นพ้องกับศิลาแห่งการรู้แจ้งสิ่งที่เกิดขึ้นเฉินเซี่ยงเองก็อธิบายไม่ได้กล่าวได้เพียงว่าศิลาแห่งการรู้แจ้งนั้นลึกลับมากก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงก็เคยใช้มันช่วยให้การบ่มเพาะเป็นไปอย่างราบรื่น เมื่อเฉินเซี่ยงถ่ายเพลิงจักรวาลเข้าไปผลึกทรายที่ถูกเผาได้เปล่งแสงและกลายเป็นไอปราณอย่างง่ายดายไอปราณที่ได้นั้นรุนแรงมากรุนแรงเหมือนครั้งที่อยู่ในเมืองสายฟ้าสวรรค์ที่พวกมันพยายามจะหนีออกจากเตาปรุงยามังกรเพลิง หน้าผากของเฉินเซี่ยงเปล่งแสงสีทองพลังเทพจำนวนมหาศาลถูกถ่ายเข้าไปในเตาปรุงยามังกรเพลิงแปรเปลี่ยนเป็นฝ่ามือสีทองสองข้างบีบประกบพลังความเย็นที่รุนแรงให้กลายเป็นเม็ดยา แม้เพลิงภายในเตาปรุงยายามนี้จะรุนแรงแต่นั่นก็เป็นเพลิงที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เฉินเซี่ยงทำได้หลังจากที่น้ำแข็งโบราณแปรสภาพเป็นไอปราณความรุนแรงของเพลิงภายในเตาก็ลดลงมากหากเฉินเซี่ยงถอนเพลิงกลับอย่างกระทันหันบางทีเตาปรุงยามังกรเพลิงอาจถูกแช่แข็ง เดิมทีแล้วผลึกทรายจะรวมตัวกันก่อให้เกิดเป็นน้ำแข็งโบราณหากน้ำแข็งโบราณถูกกระตุ้นพวกมันก็จะแปรสภาพเป็นผลึกทรายดังเดิมแต่หากผลึกทรายถูกกระตุ้นพวกมันจะแปรสภาพเป็นพลังความเย็นที่ไม่ธรรมดาและนั่นคือพลังงานที่เฉินเซี่ยงต้องการมากที่สุด พลังของน้ำแข็งโบราณมีด้วยกันสองชนิดหากข้าเดาไม่ผิดชนิดแรกจะคือพลังดั้งเดิม ส่วนอีกชนิดคือพลังงานบริสุทธิ์หลงเสวียอีตรวจสอบสถานการณ์ที่เกิดขึ้นภายในเตาปรุงยาแม้ภายในเตาจะมีพลังความเย็นจำนวนมากลอยอยู่แต่นางยังสัมผัสได้ถึงพลังสองชนิด อะไรนะ ในนั้นมีพลังดั้งเดิม เฉินเซี่ยงอุทานด้วยตกใจ พลังดั้งเดิมเรียกอีกอย่างว่าพลังธรรมชาติ หากเป็นอย่างที่หลงเสวียอีกล่าวจริงภายในพลังดั้งเดิมจะมีรูปแบบวิญญาณที่คอยทำหน้าที่แปรเปลี่ยนพลังงานภายนอกให้เป็นพลังงานภายในนอกจากนี้รูปแบบวิญญาณเหล่านั้นก็เล็กมากจนยากจะสังเกตเห็น นั่นนั่นทำให้พลังความเย็นของน้ำแข็งโบราณเหล่านี้แปลกพลังความเย็นไม่ได้เกิดมาตามธรรมดาชาติแต่มันเกิดจากการแปลงพลังงานบริสุทธิ์ให้เป็นความเย็นที่ได้น่าเกรงขามหลงเสวียอีกล่าว ก่อนหน้านี้ที่นรกแห่งสายฟ้าสวรรค์เฉินเซี่ยงดูดกลืนพลังดั้งเดิมจำนวนมากไว้ในตันเถียนแต่เขายังไม่มีโอกาสได้ใช้มัน อีกอย่างพลังดั้งเดิมนั้นล้ำค่ามากเขาไม่อยากใช้ให้เสียของ หากน้ำแข็งโบราณเหล่านี้มีพลังดั้งเดิมจริงและสามารถถอนออกมาได้นั่นหมายความว่าเฉินเซี่ยงจะได้พลังดั้งเดิมจำนวนมากพลังดั้งเดิมนับเป็นสมบัติล้ำค่าหากอยู่ในแดนสวรรค์พลังดั้งเดิมจะมีราคาแพงมาก เจ้าต้องใช้พลังเทพที่แข็งแกร่งที่สุดเข้าไปดูในผลึกทรายข้าว่าที่น้ำแข็งโบราณแปรสภาพเป็นผลึกทรายเพราะผลึกทรายแต่ละก้อนมีพลังดั้งเดิมที่คอยสร้างความเย็นอยู่ แม้หลงเสวียอีจะเกียจคร้านแต่นางก็มีความทรงจำที่สืบทอดกันมาของมังกรขาวเป็นความทรงจำมหาศาลตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นต้นมา ดังนั้นแม้นางไม่ศึกษานางก็รู้เรื่องราวต่างๆมากมายทำให้นางรู้จักหลายๆสิ่งนั่นคือเหตุผลที่ทำให้มังกรน่าเกรงขาม เฉินเซี่ยงทำตามที่นางบอกและเริ่มสำรวจภายในผลึกทรายอย่างระมัดระวังก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงไม่สามารถทำได้แต่ด้วยระดับความแข็งแกร่งในยามนี้เฉินเซี่ยงทำได้ไม่ยากนักเฉินเซี่ยงเคยเห็นโลกภายในของสมุนไพรปราณเทพมาแล้วเมื่อเขาเข้าใจมันเขาก็สามารถสกัดกลั่นมันได้อย่างง่ายดาย ไม่นานนักเฉินเซี่ยงก็เห็นรูปแบบวิญญาณขนาดเล็กเป็นจำนวนมากอยู่ภายในผลึกทรายรูปแบบวิญญาณเหล่านั้นกำลังสั่นแต่ละครั้งที่สั่นจะแผ่ความเย็นออกมานอกจากนี้บนรูปแบบวิญญาณเหล่านั้นมีไอปราณลอยวนซึ่งไอปราณเหล่านั้นคือพลังดั้งเดิม เฉินเซี่ยงแอบนับถือหลงเสวียอีเขาคาดไม่ถึงว่านางจะกล่าวได้ถูกต้องหากไม่ได้นางบางทีความลับของน้ำแข็งโบราณอาจยังไม่ถูกเปิดเผย จริงๆแล้วนางได้ตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนจึงได้บอกออกมา รูปแบบวิญญาณพวกนี้นอกจากพวกมันจะปลดปล่อยความเย็นพวกมันยังดูดซาบความเย็นด้วยหลงเสวียอีกล่าวเจ้าลองแยกพลังดั้งเดิมพวกนั้นออกมา ด้วยพลังของน้ำแข็งโบราณหากจะแยกมันต้องใช้สมองไม่น้อยโชคดีที่เฉินเซี่ยงเป็นผู้บ่มเพาะเสินเต้ามีจิตวิญญาณเทพที่ทรงพลังและมีพลังเทพที่ทรงพลังจนคนอื่นๆยากจะบรรลุ ดังนั้นสำหรับเฉินเซี่ยงแล้วมันไม่ยากจนเกินไปแต่อาจต้องใช้เวลาเท่านั้น ศิลาแห่งการรู้แจ้งคือสัมผัสเข้าใจของพลังธรรมชาติสัมผัสเข้าใจเต๋าอันยิ่งใหญ่ทั้ง สามพัน ชนิดพลังดั้งเดิมก็เป็นพลังธรรมชาติเมื่อเฉินเซี่ยงใช้ศิลาแห่งการรู้แจ้งเขาก็สามารถทำให้ผลึกทรายสั่นพ้องได้ เมื่อผลึกทรายถูกเผาด้วยเพลิงพลังดั้งเดิมที่อยู่ภายในก็เริ่มผันผวนรูปแบบวิญญาณสั่นพ้องและปลดปล่อยพลังความเย็นที่ทรงพลังสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประโยชน์กับเฉินเซี่ยงเพราะมันจะช่วยให้เขาแยกพลังดั้งเดิมออกมาได้ พลังดั้งเดิมเป็นแหล่งพลังงานให้กับรูปแบบวิญญาณเพื่อสร้างพลังความเย็นหากสามารถดึงพลังดั้งเดิมเหล่านั้นออกมาได้เฉินเซี่ยงจะได้รับพลังงานบริสุทธิ์มหาศาลและหากผสานพลังงานบริสุทธิ์เหล่านั้นเข้าด้วยกันเขาจะได้เม็ดยาน้ำแข็งโบราณที่ทรงอานุภาพ แต่หากไม่แยกพลังดั้งเดิมออกมาและบีบอัดพลังงานของน้ำแข็งโบราณเขาจะได้เม็ดยาที่มีพลังความเย็นที่น่าสะพรึงกลัวสำหรับใช้จู่โจม เมื่อเข้าใจเรื่องนี้เรื่องอื่นก็ง่ายขึ้น พลังงานที่อยู่ภายในน้ำแข็งโบราณนั้นมีมากหากถอนมันออกมาทั้งหมดผลลัพธ์ที่ได้ต้องดีกว่าสุดยอดเม็ดยาปราณเทพที่สกัดกลั่นด้วยสมุนไพรมหาศาลเพียงแต่ขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลา เฉินเซี่ยงใส่ผลึกทรายของน้ำแข็งโบราณมังกรทองลงไปในเตาปรุงยามังกรเพลิงนี่เป็นครั้งแรกที่เฉินเซี่ยงสกัดกลั่นด้วยผลึกทรายจำนวนมากเมื่อมีผลึกทรายจำนวนมากพลังดั้งเดิมก็จะเพิ่มมากขึ้นรูปแบบวิญญาณยาวขึ้นพลังงานบริสุทธิ์มากกว่าน้ำแข็งโบราณได้ค่าอยู่หลายเท่าทั้งหมดทำให้เฉินเซี่ยงยินดีเป็นอย่างมากเพราะการสกัดกลั่นน้ำแข็งโบราณระดับสูงทำให้ได้พลังงานบริสุทธิ์มากกว่า การถอนพลังของผลึกทรายระดับต่ำและสูงนั้นเหมือนกัน ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงยกเลิกการสกัดกลั่นแคล่นคันขังโบราณด้วยค่าและหันมาสกัดกลั่นน้ำแข็งโบราณระดับสูงแทน แต่ถึงอย่างนั้นผลึกทรายของน้ำแข็งโบราณระดับต่ำก็ยังสามารถนำไปสกัดกลั่นเป็นเม็ดยาพลังความเย็นที่รุนแรงได้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ